บันหนวดอุ้ย หมดยังครับ
มีค่ะ
หาหาหา ไก่ทอดครับ ผสมได้ไหมครับอมไม่ได้นะ
ได้ค่ะ
นั่งกินตรงไหนครับ
ของผมเอาเป็นหมกผสมดีกว่านะแต่ไอ้ไก่ทอดเอาเป็นสะโพกนะครับ
ได
เอาสะโพกอย่างเงี้ย
้
เลือกอีกแล้วเฮ้ยคุณเล่นคอไก่ไปเลยดิ
โอ้ยยังมวนท้องอยู่เลยเมื่อวาน
เคยฟังนี่ว่าจอห์นเลนนอนเดินนาลามกินปีโป้ จำเนื้อไม่ได้ <laughs> มันเป็นเพลงแปลงเมื่อก่อน
โอ้ใส่ใส่ เฮ้ยแต่แต่ล็อกนี้มันไปไปไกลอยู่นะ
ใช่มันมีอีกมันมีอีก
ไอ้ถ้าเดินหน้ารามกินปีโป้มาแล้วเนี่ย
ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่เนื้อแดง โหข้าวหอมมากเลยเนอะ
อืม
หอมไม่ใช่ เอฟ บี ที อ่ะ
โอ้โห
<laughs> พี่ก็บอกเอ๋มึง
เอาเครื่องในป่ะ
อันนี้มึงหอมจริงหรือกวนตีนอ่ะเอาเออเนี่ยผมว่า
เอาเครื่องในจานดีกว่าเป็นจาน
จะสั่งนี้ด้วยเนี่ย
เอากี่ชิ้นดีคะ
สองชิ้นไหมคนละชิ้น
ใช่
อ่าได้สองชิ้น
สองชิ้นดีกว่าพี่
น่องเอาไหมน่องเอาไหม
อุ้ยไม่ไม่ดูของกันนั้นก่อนนะ <laughs> มึงสั่งมั่วไอ้เหี้ยอ๋อคุณเอาไอ้นี่เหรอเล่นสะโพกเหรอ
อ่าสะโพกดิ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอา
ใช่ เอาเป็นสะโพกไปให้เมื่อกี้
อ๋อครับอันนี้สอง
ได้
อ๋อทุกเมนู
ใช่ไหมนี้ใช่ไหมนี้เน่
ทุกเมนูจะใส่หอมเจียว นี่นี่นี่แปลว่าน้องเนี่ย
นี่แปลว่าพี่ป่ะ
จำไม่ได้แล้ว
เชิญนั่งเลยค่ะ
ต้องโทรถามบางบีบแล้วมั้งกูว่า
ครับกะ กะนี่แปลว่าพี่ครับ
ใช่ค่ะ
พี่สาว
นี่แปลว่าน้องใช่ไหมครับ
นี่
ฮะ
นี่
นี่ก็แปลว่าพี่ค่ะ
นี่ก็แปลว่าพี่
ใช่
ใช่ เด็กแปลว่าน้อง
อ๋อเดะมั่วหมดเลย
ไปสามจังหวัดมาสามสี่รอบมึงไม่จำเลยเหรอวะ โคตรได้ลมไหมตรงนี้นะ ข้าวเนื้อแดง ข้าวข้าวเนื้อแดงคืออะไรครับ
คือเป็นเนื้อแดงผัดเปรี้ยวหวานนะคะ แต่ว่ามีรอบเย็น
อ๋อเนื้อแดงผัดเปรี้ยวหวานผมบอกเลยว่า
อ๋อ
มาหน้าร้านครั้งนี้นอกจากมาซื้อถุงเท้าที่ เอฟ บี ที
ครับ
นะครับเราก็ไม่พลาดที่จะหาข้าวหมกไก่กินสักคนละจานนะครับ
เฮ้ยหน้ารามเป็นของอร่อยบานเลยนะ
หน้าร้านของอร่อยบานเลยโอ้โหขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โหแล้วเต็มเต็มเลยเนี่ย
อ่า อันนี้เป็นสะโพกทั้งคู่เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่อันนี้เป็นหน้าอกค่ะ อันนี้เป็น
อ่ามาครับ
อ๋อ
สะโพกสะโพก
ได้เลยฮะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
รับน้ำไหมคะ
เอ่อน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำเปล่าได้เลยครับน้ำเปล่านะ
ครับ
โอ้โห กลิ่นข้าวโคตรใช่
หอม
กลิ่นข้าวอย่างหอมอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นเลยอ่ะขึ้นมาเลยอ่ะ
ล่าสุดที่เราไปกินข้าวหมกที่ไอ้นั่นป่ะ ตรงกรุงเทพกรีฑา
ข้าวหมกกรุงเทพพิธาเมื่อก่อนที่เรากิน เนี่ยดูฮะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเราใส่เลยนะ
ใส่เลย
เพราะเราหิวจัดนะ
เอาอีกแล้วเหรอตาวาวอีกแล้วนะตาวาวอีกแล้วนะ
หอม ทำไมข้าวหอมจัง ข้าวหอมมากเลยครับ
ข้าวอร่อยครับ
เอาอีกแล้วอันนี้
แต่ยังไม่ราดน้ำส้มเลยนะ
เดี๋ยวผมขอซัดไก่ทอดเลยดีกว่า ข้าวหมกนี่เปอร์เซ็นต์คนกินไก่ทอดแต่ไก่
ส่วนมากเป็นไก่ที่หุงมากับข้าวอะ
ไก่ต้ม ใช่ป่ะ
ไก่ต้ม
มันจะได้อารมณ์นะ
อืม
แต่บางคนเขาชอบกินไก่ทอดนะ
แต่ส่วนมากเวลากินเนี่ยสั่งเพิ่ม
นะอ๋อสั่งสั่งเป็นแบบหรือไม่ก็ผสมอย่างเราเนี่ยใช่ไหม
อ่าไม่หมก โป๊ะโป๊ะมาโป๊ะมา
อื้อหือ
ข้าวหอมปุ๊บเลยอะ เซอร์ไพรส์กว่าลองชิม โคตรอร่อย
อร่อยมาก
เครื่องในยังหอม
นี่สายข้าวหมกไก่นี่ตายนะ
ตาย
ตายนะ ปิดกี่โมงครับ
ยังมีเที่ยงคืนค่ะ
ปิดเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ แต่ขายคนละรอบ
อ๋อขายสองรอบ
อ๋อมีสองรอบ
รอบเย็นจะพี่ชายมาขายค่ะ
ก็เป็นข้าวหมกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เพิ่มเนื้อแดง มีเป็นข้าวเนื้อแดงเพิ่มมาหนึ่งอย่าง
เนื้อแดงนี่คือเนื้ออะไรนะครับเนื้อแดด
เนื้อวัว
เป็น
เอาไปผัดค่ะ
อ๋อ
ต้มเสร็จแล้วก็หั่นแล้วก็ไปผัดเป็นเหมือนคล้ายๆเปรี้ยวหวานนะคะ
อ๋อรู้แล้ว
อ๋อ
คล้ายๆแบบน้ำแดงๆสตู
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าก็น่าจะเป็นสตูสตูเนื้อราดข้าวอย่างเงี้ยใช่ป่ะ feel นั้นนะ
นะ
เหี้ยข้างในอย่างอร่อยเลย
อือหือ อร่อยจริงอันเนี้ย
กูบอกแล้วว่าอันเนี้ยอร่อย
ไอ้เหี้ยโคตรอร่อย ร้านนี้โคตรดี
เป็นไง ใช่ป่ะ เออข้าวหุงเตาถ่านนะ
จริงเหรอ
เออ
ข้าวหุงเตาถ่านเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ใช่
มันจะหอมกว่าปกติใช่ไหมครับ
เนี่ยผมผมดู
ใช่ค่ะ แล้วก็มันก็คงความร้อนอยู่ ข้าวยังร้อนไหมคะเนี่ย
เออมันมันมันรู้สึกมันมีไอไออุ่นๆนะมันไม่ได้แบบชืดอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่
เพราะปกติเราไปกินบางที่ถ้าเขาไม่อุ่นไว้อ่ะมันจะชืดไง
อืม
แต่ข้าวอุ่นไว้ตลอดก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวแม่งแฉะอีกเออแม่งไหม้แม่งแฉะอีกแม่งกระด้างอีก
อ่า เฮ้ยล็อกเล็กๆเว้ยแต่ว่าเดือดเว้ยอันนี้
นี่แบบตรงข้ามกับนี่เนี่ยอะไรนะกกทเหรอ
ไอ้สน เอ่อตรงนี้เขาเรียกสนามกกท อ่า
สนามราชมังคลาค่ะ
อ่าซอยหกเอ็ดใช่ป่ะครับ
ราชมังราชมัง
ค่ะ
เฮ้ยถ้าไก่ทอดหาดใหญ่มันต้องกินกับข้าวเหนียวด้วยสั่งอีกจานไหม
เอาดิ
เอาสะโพกหนึ่งครับแล้วข้าวเหนียวข้าวเหนียวจานเพราะว่า
แล้วก็ซี่ซี่โครงอีกหนึ่งด้วยครับซี่โครงด้วย
ซี่โครงอยู่อันไหนอ่ะ
ขายไหม
พี่คงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปดูหน่อย
<laughs> มีเหรอวะพี่เมื่อกี้ผมดูผิดป่าวะ
มึงไปดูร้านไหนมาเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้ป่ะไม่ไม่ใช่นี่นะอก
ใช่
อ๋อไม่ใช่เท่านั้นผิดละ
อันนี้เป็นคอ อันนี้เป็น ขาไก่
คอขาไก่เอา
สะโพกอะไรสะโพกอะไรพี่
สะโพกครับสะโพกดีกว่าเพิ่มกลิ่นไหมเพิ่มเอ้ยกลิ่นยังมีอยู่
อืม อืมนี่
ยังมีอยู่ยังมีอยู่เดี๋ยวก่อนก็ได้ครับผมขอไอ้นี่เยอะๆได้ไหมครับแหม หอมเจียวเยอะๆหอมเจียวเยอะ
โอ้มึงไม่พกมาจากบ้านวะ
ๆกูต้องพกหอมเจียวมาเดินเล่นนะ นี่ไง นี่แล้วข้าวเหนียว
หน้าอกนี่ปาดเซียนแต่แบบ นุ่ม
นุ่มเลยเหรอ
นุ่มเลย
เฮ้ยข้าวหมกคุณตาวาวเนี่ยคุณตาวาวเนี่ยการันตีอีกแล้วนะ
อ่ะคุณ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 ลองกินคุณลองกินหน้าหน้าอกดูดิ
ปกติกูไม่กูไม่ชอบหน้าอกเพราะว่ามันแข็ง
จางมั้ยเนี่ยปกติไม่กินกินอีกแล้ว
กูจะจ้างที่ต้องเดินเข้ามาพร้อมกันเนี่ยกูไปคุยกับเขาตอนไหนดีกว่า
จาง <laughs> รับงานเหรอ อันนี้รีวิว
โอ้ถ้ารับงานเขาให้กูกินอกไก่ฟรีแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
อันนี้รีวิวมีงานไหมเนี่ย เหมือนบอลมีงานอ่ะนี่ปกติผมไม่กินนะเนี่ยเจอร้านที่ผมกินเนี่ยเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
อันนี้เมื่อก่อนแล้วอะไรปกติผมไม่กินอันนี้นะเนี่ยมาเจอร้านนี้ผมก็มาอย่างเงี้ย
โอ้โหกินได้เลยอันเนี้ยดีเลย
ไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อร่อย ไอ้เหี้ยน้ำซุปโคตรอร่อยเลยอะ เฮ้ยลองกินน้ำกินน้ำซุปยัง
กินละ น้ำซุปก็ดีว่ะเดี๋ยวผมขอซัดที่นี่เป็นนักอันดีวะ
บอกผมบอกเลยว่าเนี่ย เพราะล่าสุดที่เห็นคุณตาวาวเนี่ยคือร้านกรุงเทพกีทาอันนั้นของจริงอันนั้นโหดอันนั้นยอมเลย
อ่า แล้วไก่ทอดแบบหอมเหมือน
แต่ไก่หอมเนี่ย
ไก่ทอดไม่ได้รสชาติปกติเหมือนที่คุณหากินง่ายๆอ่ะคุณลอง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 
คุณถือหน่อยกินกับข้าวเหนียวดีกว่า
โอ้ย เฮ้ยคุณสายจกเหรอ
จกเลย ไปที่ไหนคุณก็เห็นประจำ
อืมคุณมันสายจกเนาะ
ไม่เข็ดไม่หลับอ่ะ
โคตรฉ่ำอ่ะพี่ดูดิ
ไม่ต้องขึ้นร้อนสี
อืม
เนาะ
เนี่ยไม่ต้องนี่อ่ะไม่ต้อง อือ
นั่นอยู่ท้องเลยนะ ขอขอโครงกระดูกในน้ำซุปไหมรู้มากอ่ะ
อืมเออคุณกินนี่กันดิ ไอ้เหี้ยข้าวหมกแม่งโคตรดีอ่ะเนี่ย
เครื่องเทศโคตรดีนะเครื่องเทศที่อยู่ในข้าวอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยจังวะ
อือหืออ่ะเดี๋ยวคุณดูไก่เขาแบบฉ่ำๆเลยอ่ะ
เนี่ยไม่คำอ่ะ ไม่ต้องใส่นี่ก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะแม่งหอมอยู่แล้ว
ใช่เหรอนี่ไม่เอาน้ำจิ้มเลยเนี่ย
คือร้านนี้โหด
นะ
อืมขอลองไก่ต้มหน่อย แต่สะโพกอ่ะเหมือนทำง่ายนะแต่ว่าทำไม่หอมอ่ะ
เออย่างอ่ะ ขาด
หอมยังไก่อ่ะหอมยังไก่อืมแล้วหอมเจียวเขาอร่อยนะ
ขาดสัตว์ เหมือนเรากินหาดใหญ่ปะเนอะ
อืมเหมือนเหมือนเหมือนเรากินที่นั่นเลย
อันเนี้ย อันเนี้ยผมว่า อันเนี้ยได้
แบบ feel นั้นอ่ะไม่รู้สึกติดเลยนะ
เนอะ
ไอ้เนี่ย
สังเกตป่ะเราไม่เอาน้ำจิ้มโป๊นี่เราไม่ถามหาน้ำจิ้มเลยนะ
ใช่ไม่ถาม
ปกติคืององแง
อืม
ว่าน้ำจิ้มแบบไหน
เครื่องในมันอร่อยจริง
อืม นี่เป็นอีกร้านนึงเลยเนี่ย
ความรู้สึกเหมือน feel หาดใหญ่แท้
อืม
เนาะ
อื้อหือ นี่คือเป็นร้านแรกเลยนะที่ปิดฝาน้ำจิ้มไปเลย
อืม ปิดเลยไม่เอาเลยนะไม่ต้องก็ได้มาตอนไหนก็เจอนะเพราะว่าไอ้นี่เที่ยงคืน
อืม ปิดเที่ยงคืนสุดยอดคือปิดเที่ยงคืนครับแล้วก็ตอนเย็นน่าจะมีเมนูลับของเขาอยู่ข้าวเนื้อแดงอื้อหือ
ปิดเที่ยงคืน เออ เออ
โอ้เป็นอีกร้านที่แบบกินแล้วแบบไอ้เหี้ยมีความสุขที่หาย
ไม่ได้คาดหวังนะเพราะว่ามันอยู่ข้างทางไม่ได้ลึกลับไม่ได้ดูเก่ามากอะนะ
อืมโหแล้วแบบบรรยากาศโคตรได้นะ
อืมเนี่ยด้วย อากาศแบบว่า ร้านอยู่แล้ว
อื้อหือ
ง่าย
ขอจบไปนี่เหรอวะ
ๆเฮ้ยถ้าจบใช่เหมือนกันนะถ้าจบใช่เหมือนกันนะน่า
นี่
นี
แก๊งกยาจกแก๊งกยาจ่ก
่ ใช แล้วเรากินแบบแบบเหนือเหนือเขาจะไม่บี้ข้าวมาก อ่าถ้าถ้าอีสานเขาจะบี้ให้แน่น
เหรอ อ่ากำกำ
อ่า
ไก่อะตรงหนังมันไม่กรอบพร่ำเพรื่อพี่เข้าใจฮะคำว่ากรอบพร่ำเพรื่อไอ้ที่หนังแม่งแบบอุ้ยแม่งหอมมากเลยอะ
อ่า อืม
ผมว่าที่ขาดไม่ได้เว้ยต้องสั่งนะไอ้เครื่องใน
อ่า เครื่องในผมว่าถ้าเน้นไปทางไอ้เนี่ยอร่อยก็อร่อย ตับมันแล้วแต่คนชอบแต่กึ๋นเนี่ยทุกคนต้องลอง
เนอะ
กึ๋น
อื้อหือไม่คุณดูเลย ปราบเซียนนะ
ใช่
โอ้โหตอนกลับไปเมื่อกี้พี่
อ่า
เหมือนน้ำ
น้ำในอก
ไอ้เหี้ยนี่
กระเพื่อมใส่ลิ้น
โอ้โหแม่งยิ่งกว่าน้ำไอ้ศอกอีกอันเนี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
จ้าดิ สกายพาร์ทสกายพาร์ทเอาสักท่อนไหม
เมื่อกี้จะถามอยู่ไอ้เหี้ยว่าวงอะไร
สกายพาร์ท
น้ำใต้ศอกมันไหลออกจากตา
จากตาใช่คือเพลงเนี้ยแม่งดังมากเว้ย
เมื่อก่อนเป็นเพลงเพื่อชีวิตลูกทุ่งยุคแรกเนอะ
เขาเรียกว่าเออใช่ใช่แล้วดังจากรอบนอกจนคนในกรุงเทพต้อง
แรกๆที่ดัง
ต้องฟังแล้วว่าเพลงอะไรวะ
เมื่อก่อนเราเล่นตีเล่นทุกวันไอ้เหี้ย
ใช่เล่นทุกวัน
ทุกรอบต้องเล่นแล้วผมแม่งร้องแบบเนี่ยแม่งคือแบบ
เสียงมันสูงปี๊ดเลย ปิดแจ๊บเนี่ย
โอ้โห
ถ้าสี่เท่ากับนู่น
ผมชีวิตสี่ว่ะ
เท่ากับกรุงเทพกีฬา
เพราะว่า
ว่าเราตายข้าวเลยนะข้าวนี่
เนี่ย
คิดไว้ไม่ต่ำไม่ต่ำจากสามครึ่งกับสี่เลยผมคิดไว้อย่างนั้นเลยนะ
ไอ้เหี้ยแต่ว่า ไอ้เหี้ยผมแม่งหลุดไปสี่ว่ะ
สี่เลยอ่ะ
เพราะว่าองค์ประกอบทุกอย่างแม่งพอดีไปหมดเลยอะไก่ทอดเครื่องในทอดแล้วก็ไก่หมกที่มากับข้าวคือแบบ
อืม อืมแล้วหอมเจียวเขาคือแบบว่ากรอบ
เนาะ
ไม่ดำด้วยสีสวยด้วย
นี่ไม่ถามหาน้ำจิ้มเลยนะ
น้ำจิ้มไม่ต้อง
อืม เนี่ยแล้วพวกนี้
อ่า
ต้องสั่งนะอันนี้ต้องสั่งนะ
ต้องสั่ง
แล้วกินอกแบบไม่กลัวไม่ต้องกลัวว่าเป็นอกหรือไม่ใช่อะ
เออ
ปกติคนเห็นอกแขยงนะ
ใช่ผมคนหนึ่งอ่ะ
ใช่ป่ะ
เออมัน ถ้าไม่มีน้ำวางเผลอติดคอนะคือไม่ลงมันแห้ง
โอ้แต่อันนี้คือแบบฉ่ำแบบ สุดยอดอ่ะกินอย่างกระดูกอ่อนนะ
เออ นี่อกหมดแล้วนะอกหมด โอ้โหจริงๆกูไม่ได้รับงานนะมึงรับงานมาปะเนี่ย <laughs> กินนะเนี่ย โอ้โห
ผมนี่มันเข้าทุกซอยเลยเนี่ย
ใช่
ผมมันเข้าทุกซอยเลยนะ
เรียกคนไม่สงสัยนะตอนนี้คนเริ่มถามแล้วนะว่าที่รับมาวะเนี่ย
หมดอย่างนี้ไปทำเอฟเฟกต์ที่ไหนก็ดี
โอ้ยพอแล้ว ผ่านยิ่งกว่าผ่านอ่ะ
อันนี้เปิดมานานเนี่ยครับเนี่ย
ยี่สิบหกปีแล้วค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ค่ะตั้งแต่รุ่นพ่อ
หรอพอดีอายุพวกเราเลยอ่ะ
พอดีอายุผมเลยอ่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเหรอคะ
ครับ ยี่สิบเจ็ดปีแล้วปีนี้ย่างยี่สิบแปด
ของมึงอะเหลือยี่อยู่ได้ยี่สิบเจ็ดปี
ก็ยังดีนะเยอะเหมือนกันไป เฮ้ยโหข้าวเหนียวสุกใหม่ว่ะเฮ้ยข้าวเหนียวสุกใหม่ว่ะเอาวะ
เดี๋ยวนี้คนจีนมีแฟชั่นใหม่นะ
เหรอ
เอาเนี่ยมาใส่เป็นหมวก
อ๋อขอยืมยืมหน่อยได้ไหมครับพี่
ไม่ได้เขาไว้หุงแต่คนจีนตอนนี้กำลังฮิตมาก
เอาเหรอ กูเห็นแล้วเห็นในเห็นในโซเชียลอ่ะแล้ว
นะ นั่นคือแม่งขายกันไม่ทันน่ะต้องเอาเนี่ยมาใส่เป็นหมวกอ่ะ
แล้วมีคนขายถามไม่รู้จะห้ามยังไงอะ เอา
นี่ถ้าแบบมีนักร้องฮิปฮอปคนหนึ่งเอาไปใส่นะตายนะ
เฮ้ยจะไปซื้อใส่บ้างผมเห็นที่ใต้สะพานพระโขนงมีร้านอยู่
หรอ
เออ
ชาวบ้านสารกันตายนะถ้ามีฮิปฮอปเอาไปใส่คนหนึ่งเนี่ย
ก็เนี่ยแหละซอฟต์พาวเวอร์ของจริง
อยู่เลย จะร้อนขนาดไหนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะก็ได้
เยอะไหมคะ
ได้ประมาณนั้น อีกครึ่งชั่วโมงค่อยกิน <laughs> เพราะตอนนี้น่ายังถือไม่ได้
เฮ้ยผมว่าคุณกินเลยดีกว่า
อุ้ย
ร้อนอร่อยค่ะ
วันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอีกวันที่แบบเสียพลังงานเสียแคลอรี่ให้กับการกินได้แบบ มีความสุข
อืม
วันนึงเลยนะไม่มีคนทักว่าไอ้เหี้ยมึงเคยไม่อร่อยบ้างไหมวะ <laughs> คือผมบอกเลยว่าพอมันเจอแบบชาวบ้านง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม
คือเราไม่ได้เข้าร้านอาหารแล้วมันไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะแต่ว่ารสชาติมันไม่ได้ขี้เหร่จริงๆนะเว้ยที่เราไปกินอ่ะ
ใช่ อืม
เราไม่รู้จะบอกไงเหมือนกันแต่ว่าความอร่อยกับความชอบอะไอ้โหมันเราไม่สามารถจะเป็นมาตรฐานได้
เออ
และช่องนี้ก็ไม่ใช่ช่องรีวิวอาหารแบบเป็นมาตรฐานอะ
อืม
มันเป็นเหมือนเพื่อนที่พาออกไปกินข้าว
ข้าวกลางวันข้าวเย็น
นั่ง นั่งคุยกันใช่ป่ะ
อืม
บางทีเราแบบไปหาอะไรกินกันเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าร้านนี้จะเป็นแบบไหน
อืม
ถูกป่ะ
ใช่
ไลฟ์สไตล์คือเราหาข้าวกิน
อืม
หนึ่งมื้อ
ใช่
นะแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำกันถ้าคุณจะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะดูเสร็จแล้วจากที่อื่นๆหรือจากเราเนี่ยอาจจะต้องมาลองเอง
อืม
เพื่อจะได้รู้ว่า มันตรงกับรสนิยมลิ้นเราหรือไม่
อืม
นะแค่นั้นเองแค่นั้นเองคุณว่าเท่าไหร่สี่ใช่ไหมสี่สามครึ่ง
ผมว่าสี่
ของผมว่าสี่
ยังไงก็สี่เพราะว่าไม่มี ไม่มีอะไรติดเลย
เนาะ
ยังยังไงก็สี่
ทุกอย่างที่เรากินอ่ะแม่งสุดตีน
อย่างนี้ <laughs> คือมันวิ่งเท่ากันหมดไม่มีอะไร
เนาะ
drop เลยและและสังเกตว่า feel เหมือนที่เรานั่งกินที่หาดใหญ่นะมาเป็นจานมา
เนาะ เออใช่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 
feel นี้เลยอ่ะ
สุดยอดครับ
จบที่สี่นะวันนี้ทุกคน
จบที่สี่ครับ
ไปกินกันต่อดีกว่าเรา
ปิดเที่ยงคืนนะครับผมใครมาก็ลองดู
ครับผม อืม
ขนาดกี่โมงก็ว่าไปใครกินข้าวเช้าข้าวกลางวันข้าวเย็นข้าวดึกใครสายข้าวหมกครับควรมาลองสักครั้งหนึ่งข้าวหุงด้วยเตาถ่านร้อนอุ่นตลอดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเหนียวเย็นอีกแล้ว
เออเยี่ยมปะ
ไปไปไป
ได้ยังไงล่ะ
ก็ลองเห็นก็ทำก็ลองลองดูครับ
กี่หม้อครับเนี่ย
สองค่ะ
วันหนึ่ง สองนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอบเย็นมาอีกหม้อหนึ่ง
โคตรถูก
อ๋อมีเครื่องในด้วย